บอกเลยครับพี่น้องว่าเลี้ยงงัวในนาข้าว ให้งัวกินข้าวเฮานี่ ข้าวสวยประหยัดลดต้นทุน บักทั่วพลานะไอ้ บ่ได้ครึ่งเลยครับ ไอ้พวกถั่ว อ่าปุ๋ย ปุ๋ยพืชสดนะ ไม่ได้ครึ่งเลยบอกเลยนี่ มีวิธีครับ ครับผมมื้อนี้ก็เอางัวออกคอกนะครับเนาะ ให้มันยืดเส้นยืดสาย เพราะว่าปล่อยให้กินข้าวอีกก็บ่ได้แล้วครับผม เขาปล่อยกินจนกูดจนยังหมดแล้วสี่ห้ารอบนะครับเนาะ ถือว่าการถอดร่วงออกมาก็สุดยอดนะครับผม ครับ ผมไอ้ ซื้องัวมามาเลี้ยงเนาะครับเนาะนี่ สี่แม่ครับผม สี่แม่ ปีแรกไงพ่วมทดลองกินกินเขา ถือว่าแทบสิบ่บ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วครับผมอืมประหยัดปุ๋ยครับพี่น้องเห็นบ่นั่น กินเบ็ดเซ็ตอีหลีนั่น สี่ห้ารอบครับผม ปล่อยให้เขากินสี่ห้ารอบเพราะว่าผูกกินงานนี้เสร็จแล้วก็ไปงานกลางเนาะครับเนาะปุ่นงานปุ่น อ่า แต่ว่าตอนนี้เขา เขาตั้งท้อง เขาตั้งท้องนี่ห้ามปล่อยเด็ดขาดเลยครับผมพี่น้อง เขาตั้งท้องกับเขาสอดนี่บ่สั่งกินกิน เขานี่สิเสียสิบ่ขึ้นครับผมผมปล่อยให้กินตอนเขาอ่าตั้งแต่อายุ ได้ประมาณสามสิบเซนครับผมกับสามารถปล่อยกินได้เลยอ่าพ่อเขา พ่อเขาไอ้เพราะว่าผมสิซับเปลี่ยนกันจากงานนี้มันมีสามงานเนาะครับผมอยู่สวนงานนี้ กับงานพูนครับผมงานพูน กับปล่อยให้กินจนหมดงานพอหมดปุ๊บ ก็ปล่อยให้เขาปงไม้แต่ว่าปงเร็วอยู่ครับผม ปล่อยให้เขาปงไม้ แล้วก็ไปไปงานใหม่ต่อครับผมเออ ซับเปลี่ยนเวียนเวียนกันไป อ่าคันว่าตัด ด้วยเครื่องตัดนี่เครื่องตัดหญ้านี่ประมาณสี่ สี่รอบครับผมสี่เทืออืมสี่เทือนะครับเนาะ สี่เทือพี่น้องคิดว่าเขาห่วงมิตีพลอยแม่ห่วงนะครับผมเดี๋ยวป้าน้องพาไปเบิ่งไกลๆครับผมไป คนแก่แถวบ้านจะบอกว่า เลี้ยงงัวให้ให้งัวกินข้าวนี่ข้าวสิบ่ปงบ่เกิด โอ้โหไผบอกครับ เบิ่งที่เราพี่น้องห่วงว่าไงที่มันว่างๆนี่คือวานโดนผล โดนฝนนะครับ ที่แป้งนี่วัวสี่ตัวนี่ผม เลี้ยงอาทิตย์หนึ่ง ให้กินจนหมดงานครับผม สี่ตัว ผูกมองนั้นมองนี้ให้จนจำเสือกเนาะครับเขากระจ้ามมองเขาบ่เกิดนี่ก็คือเขาที่ผมวานบ่เกิด ฝนตกมาท่วม มันบ่งอกครับผมเนี่ย แต่ทดลองปีแรกได้ผลเกินคาดครับผมพี่น้องได้ผลเกินคาดนะอ่าบ่าวน้องทดลอง ปล่อยให้กิน สี่รอบห้ารอบนะพี่น้องเอาสี่รอบสี่ครั้งห้าครั้งอ่ะ จนเขาเริ่มสีทองกลม หูสึกว่าจะท้องกลมนี่ ผมเริ่มปล่อยจากไอ้ ช่วงเวลา ข้าว ประมาณ ว่าในเดือนกว่าๆครับผมข้าวสูง ประมาณ ยี่สิบสามสิบเซนติเมตร ปล่อยเลยกินตะเลือตะเลยครับผม จนถึงข้าวตั้งท้องนะครับเนาะมันสาม มันสามแปลงครับผมสามแปลงหกหกหกไร่นะพี่น้องอ่าสิพามาเบิ่งงานนี่ครับผม ว่าห่วงเขามันเป็นจังไง เฮาเฮ็ดหน้าเนาะพี่น้องเนาะหมู่เฮาชาวนานี่ถ้าฟังคลิปนี่บ่าวน้องว่าไปแล้วนี่ก็สิฮู้เลยครับผมว่า เอ่อ เขานี่เริ่มตั้งท้องช่วงใด ก็ว่าสิ แตกกอเออแตกกอเสร็จแล้วเริ่มจะ เริ่มจะ อุ้มตั้งท้องแล้ว นี่ตัวนี้งัวน้อยรุดขึ้นมากินครับผมบ่ปงให้อีกเลย ตอนเขาไอ ตอนเขาไอ ท้องแล้วอ่าเขาบ่ปงนะครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับผมเป็นจังไดครับผมนี่ห่วงพออีเมเสมอพรึบ นี่นี่เนี่ยเสมอพรึบ ประหยัดปุ๋ยลดต้นทุนครับผมโอ้ปุ๋ยนี่ใส่งานงานดีงานละคูครับผมปุ๋ยเคมี อ่างานข้างหน้าคือไปบ่ทันดอกพี่น้อง แต่ บอกเลยว่า บ่าวน้องทดสอบให้เบิ่งแล้วครับผมได้ผลเกินคาดครับผมได้ผลเกินคาด เกินที่ตั้งใจเป้าหมายแล้วครับผม อ่าบ่เสือก็ลองมือนะครับเด้อ กับปล่อยหอดประมาณกันยาครับผม ตุลาเขานี่แค่ช่วงนี้ตุ ประมาณกลางกลางตุลานี่ก็มันก็สอดหมดแล้ว กันยาเริ่มเขากันยานี่ก็ เอางัวเขาคอกเลยไม่ต้องเอาออกมาผูก การเอามาผูกนี่เสียหายเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวว่าน้องสิถอยให้เบิ่งไหม นี่ มันเสียเสียหายคือวันนี้นี่ เขาท้องกลมบางหม่องกระสอดเลยเห็นบ่กินเสียเลยครับผมบ่ปงบ่แตกกอเลยเน่าไปเลย อ่า เห็นบ่ นะครับเนาะปกติถ้าเฮาใส่เครื่องตัดหญ้า ตัดใบเขา เราจะตัดแค่รอบเดียวนะครับเนาะเพราะเขาปงก็กะบ่พากันได้ตัดกัน แต่บ่าวน้องนี่ ปล่อยงัวลงไปกิน ลงไปกินนี่ ก็เปรียบเสมือนการตัดตัดข้าวด้วยเครื่องตัดหญ้านี่สี่ครั้งตัดจนจำ จน ตั้งแต่เขา อายุโอ้ย เดือนหนึ่ง ข้าวเดือนหนึ่งเขาอายุเดือนหนึ่ง ก็ต้องถามเลยครับผมห่วงไง แล้วก็ประหยัดปุ๋ยที่ว่าน้องว่าคือทำไมถึงว่าดีกว่าปุ๋ยพืชสดเอาแต่ขี้งัวนี่ก็ทำยูเรียแหละครับโอ้ยเยี่ยวงัวครับผมเยี่ยววัวก็เหมือนยูเรียแล้ว นะพี่น้องผม อืม เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างฝั่งนี้นี่ คือไม่ได้ตัด คือลงปุ๋ยเคมีไปบางมองก็ห่วงหน่อยนะครับผม แต่ใส่ปุ๋ยเคมีหลาย หลายกว่าแบบ การปล่อยให้วัวกินปล่อยให้วัวกินได้ทั้งขี้งัว ได้ทั้งขี้วัวได้วัวกินด้วย กับปุ๋ยพืชสดนี่ที่เราปลูกถั่วพลาหรือว่าเออถั่วเขียว ปลูกหรือว่าปอเทือง การ มันประหยัด ถามว่าประหยัดบ่ ผมว่ากับประหยัดอยู่ แต่ปล่อยงัวเลี้ยงนี่ดีกว่า ปุ๋ยเคมีก็ลดต้นทุนลงไปจากที่เคยใช้ นาสามสิบไร่นะครับเนาะผมเปรียบเทียบเลย นาสามสิบไร่ จากที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีนี่ผมตีไปเลยนะครับ ปุ๋ยเคมีนี่ตีไปเลย ยี่สิบถุงปุ๋ยอ่ะสามสิบไร่ แต่จะเอางัวลงนี่ก็ลดไป ก็ประมาณสัก แปดกระสอบแปดถึงสิบกระสอบมันบอกลดไปครึ่งต่อครึ่ง งัวก็ได้กินได้ทั้งขี้วัวด้วยประหยัดด้วยโอ้ย ครับเนาะเอาค่อยว่ากันครับพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ คลิปต่อไปนี่สิบอกแบบให้รายละให้ละเอียดเลยไปเบิ่งงานข้างหน้าครับผมเพราะว่าบางนี้พี่น้องอาจจะคิดว่างัวกินแล้วเสีย บ่แมนเด้อครับผมบางนี้ผมเอาเขามาสาม วันเขาบ่เกิดบอกหอยกินมัด หอยปีนี้หลายครับหอยเชอรี่อ่า พอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ท่านครับผมอืม ลำด้วยลำด้วยกันนะครับเนาะ การคลิปนี้มีประโยชน์จังไรกับการเบ้าน้อง พูดผิดหรือไม่มีรายละเอียด การเบ้า เรียบเรียง ไม่ไม่ได้ยังไงก็ฝากติเตียนมาณที่นี้ด้วยนะครับผม บ่าวน้องจะถือว่า มาตรฐานและก็จะขอขอบคุณ อ่าอย่างงามๆเลยนะครับ อ่าอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้องแข็งแรงแข็งแรงเตะปี๊บดังทุกผู้ทุกท่านครับผม อืม